ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยครับในช่องเบรดด้านะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตปลากัดนะครับที่เราทำการเพาะกันไว้เมื่อวานนะครับจำนวนห้าคู่นะครับ ว่าวันนี้จะสำเร็จจะได้ไข่ทั้งหมดกี่คู่นะครับข้างหลังผมเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่เลยอ้าวไม่เห็นเนาะ นี่นะครับ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ปลากัดของเราครับจะเพาะ ได้ไข่ทั้งหมดกี่คู่นะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยนะครับ ไป นี่นะครับที่เราเพาะปลากัดในกระมังใบละยี่สิบบาทนะครับ ทั้งหมดห้ากระมังนะครับ ทั้งหมดห้าคู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพาะไปเมื่อ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ก็ผมเลิกงานมาพอดีก็เที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นของวันที่สามสิบเมษายนแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คอกแรกนะครับเป็น คอกของ ปลากัด super white นะครับหรือว่าพวก white platinum white opaque นะครับของผมจะเป็น จะเคลือบเงาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นปลากัดสีขาวแล้วกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าได้ไข่หรือยังนะครับ ลองเพาะในภาชนะที่เล็กลงนะครับก็เป็น กระมังพลาสติกนะครับร้านยี่สิบบาทนะครับไม่รู้ว่าได้ไข่หรือยังเอ่ยขออนุญาตเปิดดูนะครับ ไม่แนะนำนะครับให้ทำอย่างนี้แต่ผมก็ทำมานะครับ ยังไม่ได้ไข่นะครับมีแต่วอนนะครับ เดี๋ยวเราปิดไว้เช่นเดิมนะครับทุกคน ของที่หนึ่งผ่านไปยังไม่ได้ผลนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเอากระเบื้องปิดไว้นะครับ คอกที่สองนะครับ มาดูกันครับไปเป็นเลดดากอนสายเก่าที่บ้านเลยนะครับ คอกนี้ มีไหมเอ่ยน่าจะยังไม่มีนะครับ น่าจะรอพรุ่งนี้นะครับผมนี่นะครับเลดดากอน <laughs> ตัวผู้ไม่มีสีขาวเกล็ดขาวแม้แต่นิดเลยนะครับ แต่ลูกที่ออกมาคอกแรกนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับ ฟอร์มสวยครับคีบเคิบนี่ ดีเลยนะครับผม มาดูคอกที่สามนะครับคอกนี้เป็น ชุดนีโม่กาแล็กซี่นะครับ แต่ตัวผู้จะออกเป็นแนวแฟนซีหน่อยนะครับ วอร์ดเต็มเลยนะครับ เนี่ยอยู่ด้วยกันซะด้วยครับ ไม่รู้ว่าได้ไข่หรือเปล่าวอร์ดเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน ขออนุญาตแง้มดูนะ ไม่แนะนำนะครับให้ทำอย่างนี้ แต่ผมก็ทำ วอร์ดมันสูงว่ะ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรออีกวันหนึ่งนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิม คอกที่สามก็ยังไม่ได้นะครับ <laughs> เมื่อวานนี้แบบไม่ได้เทียบอะไรนะครับ ก็หยิบมาใส่เลยครับ ไม่ได้เตรียมน้ำอะไรเลย น่าจะอีกคืนนี้แหละ พรุ่งนี้เช้าเลยครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มุกทองนะครับ แต่ว่าไม่ลอกนะครับ ผมซื้อสายเข้ามาทำ น่าจะยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตดูนะครับ ไม่ยังไม่ได้นะครับ ไม่เห็นไข่เลยนะทุกคน อีกคอกหนึ่งนะครับ อ้าว แม็กสตาร์ผม ไม่มีหวอดเลยเฮ้ย ดูหวอดมันครับ หวอดไม่แจ่มเลยอะ ปรากฏว่ายังไม่ได้สักกะคู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามดูอีกคืนหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้คืนที่สองนะครับ ถ้าไม่ได้อีกก็คืนที่สามนะครับ ถ้าไม่ได้อีกก็จับออกนะครับ ขุนให้พร้อมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ